เอกสารแนะแนวทางที่ 31 ค่ะ เอกสารนี้เป็นเรื่องของการเลื่อนกราฟนะคะ ตัวอย่างนี้ค่ะให้เราหาจุดศูนย์กลาง จุดโฟกัส จุดย่อ จุดปลายแกนโทนะคะ ความยาวแกนเอก ความยาวแกนโท พร้อมทั้งให้เราวาดกราฟวงรีด้วยค่ะ จากสมการนี้ค่ะลูก จำได้ไหมเอ่ย ถามว่าสอดคล้องกับสมการอะไร แน่นอนค่ะ ด้านบนคือ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองนะคะ กับ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสอง แต่เรามาพิจารณาค่ะว่าค่า a อยู่ที่ไหน ล่าง x กำลังสองค่ะคือ 9 ถามว่าล่าง y กำลังสองคือเท่าไหร่คือ 1 ดังนั้นค่ะ ถ้าเป็นวงรีด้านที่ยาวที่สุดก็คือ a ใช่ไหมคะ a จะอยู่ที่ใคร a จะอยู่ที่ล่าง x กำลังสองค่ะ ทำให้ล่าง y กำลังสองก็คือค่า b นั่นเองนะคะ จากข้อนี้ค่ะ จากข้อนี้นะคะ ถามว่าเราทราบแล้วหรือยังว่า h เท่ากับเท่าไหร่ k เท่ากับเท่าไหร่ x ลบ h ก็คือ x ลบ 1 ดังนั้นถามว่า h เท่ากับเท่าไหร่คะ h เท่ากับ 1 ค่ะ จำได้ไหมเอ่ย เราเห็นลบ 1 แสดงว่าค่า h คือ 1 ถ้า h คือ 1k ล่ะคะ เราเห็น y บวก 2 แสดงว่าค่า k คือลบ 2 ค่ะ ต่อไปใช้ไม้บรรทัดขีดแบ่งด้วยนะคะ ลูกแบ่งเป็นส่วนนะ ต่อไปเราทราบอะไรอีก พิจารณา a ค่ะ a กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ a กำลังสองเท่ากับ 9 ค่ะ ถ้า a กำลังสองเท่ากับ 9 แสดงว่า a เดียวก็คือ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะ แบ่งต่อ พิจารณาใครต่อคะ พิจารณา b ค่ะ b กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เห็นไหม ไม่เห็น แต่เขามีเลขอะไรอยู่คะคุณครูแอบเขียนให้ เขามีเลขอะไรอยู่ เขามีเลข 1 เราทราบแล้วค่ะว่า b ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 1 แสดงว่า b เดียว อะไรคูณกันได้ 1 ก็คือ 1 นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เราทราบ a เราทราบ b หาอะไรต่อ หา c a เราจะหา c จากไหนคะ ก็คือหาจากความสัมพันธ์ระหว่าง a b c วงรีอย่างที่แจ้งไป a ยาวที่สุด ดังนั้น a กำลังสองอยู่ตัวเดียวค่ะ เท่ากับ b กำลังสองบวกด้วย c กำลังสอง a เท่าไหร่คะ a คือ 3 a ยกกำลังสองคือ 9 ค่ะ เท่ากับ b ยกกำลังสองคือ 1 บวกด้วย c ยกกำลังสอง ดังนั้นค่ะ 1 บวกอยู่นำ 1 ไปลบออกจาก 9 เหลือ 8 ทำให้เราทราบแล้วค่ะว่า c เดียวคืออะไรคะ คือ square root 8 อะไรคูณกันได้ 8 เอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกก็คือ 2 ทั้งหมดกี่ตัวคะ 2 ทั้งหมด 3 ตัวค่ะ ดังนั้นคุณครูขอใช้สมบัตินะคะ สลับ เรียกว่าอะไร สมบัติสมมาตรนะคะ สมบัติการเท่ากันเนอะ รูท 8 เท่ากับ 4 ดังนั้น c ก็คือรูท 8 รูท 8 ค่ะ เกิดจาก 2 ทั้งหมดกี่ตัวคะ 2 ทั้งหมด 3 ตัว ดังนั้นค่ะ เราสามารถดึง 2 ออกมาได้ 1 ตัวค่ะ c จึงได้ว่าเท่ากับ2 square root 2 หน่วยค่ะ เมื่อเราได้ค่า a ค่า b ค่า c นะคะรู้ h รู้ k แล้วค่ะ มาเติมค่านะคะลงใน ส่วนต่างๆนะคะ ที่โจทย์ต้องการที่จะถามเลยแล้วกันนะคะ มาดูอันแรกค่ะ จุดศูนย์กลางค่ะ จุดศูนย์กลางคือ h กับ k เราทราบ h เราทราบ k แล้ว ดังนั้นคือเท่าไหร่คะ คือ 1 กับลบ2ค่ะ คู่อันดับ1ลบ2ต่อไปจุดโฟกัสค่ะ จุดโฟกัส คืออะไร โฟกัสคือเราจะดูที่ค่า c ใช่ไหมคะ ถามว่า c อยู่ที่ไหน c เขาจะอยู่ที่เดียวกับค่า a ก็คือ a อยู่ไหน a อยู่กับ x แสดงว่าเราจะต้องนำ c ค่ะ ไปเพิ่มที่ไหนคะ ที่ค่า x นะคะ เดิมคุณครูเขียนอย่างนี้นะคะ เดิมค่ะ เรามีคู่อันดับ 1 กับลบ2ใช่ไหมคะ เรามีคู่อันดับ 1 กับลบ2เป็นจุดศูนย์กลางใช่ไหมคะ แต่ถ้าโฟกัสเราต้องเพิ่มใคร เราต้องเพิ่ม c เพิ่ม c ในไหนที่เดียวกับ a ก็คือเพิ่ม c ใน x ดังนั้นที่ x ค่ะลูกคุณครูไฮไลท์ให้แล้วกันนะคะ ดังนั้นค่ะที่ x ค่ะลูก ดังนั้นที่ x ค่ะ เราจะต้องเพิ่ม c เข้าไปก็คือเพิ่มอะไร เพิ่ม2รูท2ค่ะ ตัวหนึ่งเพิ่ม2รูท2ที่เป็นลบ อีกตัวหนึ่งค่ะ เพิ่ม2รูท2ที่เป็นบวกค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้จุดโฟกัส ต่อไปจุดยอดค่ะ บอกแล้วว่าจุดยอดกับจุดโฟกัสนะคะ เพิ่มที่ x เหมือนกัน ดังนั้นค่ะ จากเดิมที่เรามีคู่อันดับ1ลบ2นะคะ เป็นจุดศูนย์กลาง เรามีคู่อันดับ1ลบ2เป็นจุดศูนย์กลาง แต่จุดยอดเราพิจารณาที่ใคร พิจารณาที่ a a ต้องใส่ที่ใคร a ต้องใส่ที่ x ดังนั้นค่ะที่ x นะคะ เราก็เพิ่ม a เข้าไปก็คือเพิ่มอะไรเอ่ย a คือ3ใช่ป่ะ แสดงว่าเราต้องลบ3กับใครคะ กับบวก3ทันไหมคะ ทำให้เราทราบว่าได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ที่พอไหมเอ่ย แอบเขียนเท่ากับด้านล่างแล้วกันนะคะ ดังนั้นค่ะ เราก็จะได้กลายเป็นคู่อันดับลบ2 2 กับคู่อันดับอะไร คู่อันดับ4ลบ2ค่ะ จุดปลายแกนโท จุดปลายแกนโทก็คือค่า b b อยู่ที่ไหน b อยู่ที่ y ค่ะ คุณครูเขียนเหมือนเดิมนะคะ จากที่เราบอกว่าคู่อันดับของเราค่ะ คือ1กับลบ2คู่อันดับของเราค่ะ คือ1กับลบ2จุดปลายแกนโทค่า b อยู่กับ y ดังนั้นที่ค่า y ค่ะลูก ดังนั้นที่ค่า y ค่ะ ที่คุณครูไฮไลท์สีเขียวไว้นะ เราจะต้องใส่ b เข้าไป b คือ1 ดังนั้นใส่โดยการลบกับอีกอันนึงคือใส่โดยการบวก นั่นหมายความว่าเราจะได้จุดปลายแกนโทคืออะไรคะ คือคู่อันดับ1ลบ3ค่ะ กับคู่อันดับ1ลบ1ค่ะ อันนี้ก็คือคำตอบที่เราได้นะคะ แกนเอกยาวเท่าไหร่ ถ้า a คือ3 แสดงว่าเขาไปข้างละ3 แกนเอกยาว6หน่วยค่ะ ในขณะที่แกนโทค่ะ ค่า b คือ1 แสดงว่าไปข้างละ1หน่วย เขาก็จะยาว2หน่วยนั่นเอง มาลองวาดกราฟนะคะ โดยที่เราไม่ต้องแอบมองฝั่งนี้นะคะ เริ่มแรกค่ะ จุดศูนย์กลางอยู่ที่1 ลบ2ค่ะ ดังนั้นคุณครูจุดนะคะ1 ลบ2นะ เขียนกำกับไว้นิดนึงค่ะ คือคู่อันดับ1 ลบ2ข้อนี้ค่ะ a อยู่กับใคร a อยู่กับ x ดังนั้นค่ะ ไปตามแนวขนานแกน x a คือ3แสดงว่าไปขวา3แล้วก็ไปซ้าย3ค่ะ ลงจุดเลยนะคะ ไปขวา3แล้วก็ไปซ้าย3ค่ะ ในขณะที่ b คือ1 b อยู่กับใคร b อยู่กับ y แสดงว่าต้องขึ้น1ลง1ค่ะ ขึ้น1ลง1พอเราได้จุดแล้วนะคะ เราก็จะวาดกราฟวงรีได้ดังนี้ค่ะ ลองรีเช็คนะคะว่าถูกต้องไหม เราลองดูค่ะ จุดนี้ค่ะ คือคู่อันดับ4 ลบ2กับใครคะ กับคู่อันดับลบ2ลบ2เป็นจุดยอดใช่ไหมคะ ลองดูสิคะ ตรงไหมคะลบ2ลบ2อุ๊ย ตรงนี้คุณครูโบลืมนะคะ ขออภัยนะ ใส่เครื่องหมายลบด้วยลบ2ลบ2ค่ะ กับใครนะ4 ลบ2ตรงใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ จุดปลายแกนโทค่ะ คืออะไร คือคู่อันดับ1 ลบ1กับคู่อันดับ1 ลบ3ถามว่าตรงไหมคะ1 ลบ1กับ1 ลบ3ตรงค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ เราก็จะได้กราฟวงรีเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อกันที่ข้อที่2ค่ะ เป็นสมการวงรีแน่นอนค่ะ เราจะต้องขึ้นต้นด้วย x ลบ h กำลัง2กับ y ลบ k ทั้งหมดกำลัง2ใช่ไหมคะ แต่เนื่องจากเป็นวงรีแสดงว่า เราจะมีค่ะ2ค่านี้ค่ะ ที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นเรามาดูค่ะ a คือไหน a คือค่ามากกว่า4กับ16อะไรมากกว่า16มากกว่า ดังนั้นค่ะ a ยกกำลัง2ค่ะ จะอยู่ที่ y กำลัง2ในขณะที่ b กำลัง2ก็จะอยู่ที่ x กำลัง2นั่นเอง จาก เรียกว่าอะไรอ่ะ จากสมการนะคะทำให้เราทราบอะไรแล้วบ้างทำให้เราทราบ a กำลัง2ค่ะคือ16 b กำลัง2เท่ากับ4แล้ว hk ทราบยังคะ h คือเท่าไหร่เอ่ย x ลบใคร x ลบ0แสดงว่าเราทราบแล้วค่ะว่า h คือ0 k เท่าไหร่คะ y ลบ2แสดงว่า k คือ2ค่ะ ต่อไปเราทราบแล้วว่า a เท่าไหร่นะ a กำลัง2เท่ากับ16แสดงว่า a เดียวก็คือ4ในขณะที่เราทราบแล้วเช่นเดียวกันค่ะว่า b กำลัง2เท่ากับ4ใช่ไหมคะ ที่ไฮไลท์สีเขียวไว้เนอะดังนั้น b เดียวเท่ากับ2ค่ะ และเราจะต้องหาโฟกัสค่ะ ดังนั้นหาค่า c ค่ะ จากความสัมพันธ์ a กำลัง2เท่ากับ b กำลัง2บวก c กำลัง2ค่ะ a ยกกำลัง2เราได้16ค่ะ b ยกกำลัง2ได้4บวกด้วย c กำลัง2ดังนั้น c กำลัง2เราเท่ากับ12 c เดียวก็คือเท่าไหร่นั่นเองคะ ก็คือ square root 12 12 เกิดจากอะไรคูณกัน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก4 3 12 4 ก็คือ2คูณ2ใช่ไหมคะ แล้วก็คูณ3ดังนั้นค่ะ c เดียวก็คือ2 square root 3ค่ะ นำค่าพวกนี้ค่ะ ไปแทนค่าในหน้าถัดไปเลยจ้า จุดศูนย์กลางเราคือเท่าไหร่นะคะ h คือ 0 k คือ 2 ดังนั้นจุดศูนย์กลางอยู่ที่ 0 2 ค่ะ ต่อไปโฟกัสอยู่ที่ไหนเอ่ย คุณครูแอบเขียนตัวเล็กๆนะคะ ที่จะได้พอเนอะดูนะคะ จุดศูนย์กลางนะคะ อยู่ที่ 0 2 คุณครูเขียนคอยเลยนะคะ จุดศูนย์กลางค่ะ อยู่ที่ 0 2 แต่ข้อนี้ค่ะ โฟกัสอยู่ที่ไหน หนูจำโจทย์ได้ไหมคะ ลองย้อนกลับไปดูโจทย์นะ การที่จะหาจุดโฟกัสได้หรือจุดยอดได้ เราบอกว่า A กับ C เขาอยู่ที่เดียวกัน ก็คือเขาอยู่กับใคร เขาอยู่กับ Y ค่ะ ดังนั้นค่ะ เราก็ต้องนำ C ค่ะ มาแทนที่ y c เท่ากับเท่าไหร่นะคะ c เท่ากับ2รูท3แสดงว่าตัวหนึ่งค่ะ คือลบ2 square root 3อีกตัวหนึ่งค่ะ คือบวกด้วย2 square root 3ในขณะที่จุดยอดค่ะ ก็ทำนองเดียวกันค่ะ เราบอกว่าเดิมค่ะ เขาคือ 0 2 ใช่ไหมคะ จากจุดศูนย์กลางนะคะ คือ 0 2 แต่จุดยอดค่ะ เราต้องนำใครมาเพิ่ม เราต้องนำ a มาเพิ่ม เพิ่มที่ใคร เพิ่มที่เดียวกับโฟกัสเลย ก็คือต้องเพิ่มที่ค่า y ถามว่าจุดยอดก็คือ a เราทราบอย่าง a เท่าไหร่ ทราบแล้วค่ะ a คือ 4 ดังนั้นตัวหนึ่งคือลบ4 อีกตัวหนึ่งคือบวก 4 ทำให้เราทราบแล้วค่ะว่าจุดยอดนะคะ ก็คือ 0 กับใคร 0 กับลบ2 แล้วก็ 0 กับใครคะ 0 กับ 6 ค่ะ และจุดปลายแกนโทค่ะ ถ้า a ค่ะ a กับ c อยู่ที่ y แสดงว่าแกนโทอยู่ที่ใครคะ b อยู่กับ x ใช่ไหม ดังนั้นค่ะ เราก็รู้แล้วเนอะจากเดิมค่ะ เรามี 0 2 ค่ะ จากเดิมค่ะ เรามี 0 กับ 2 แกนโทเราจะต้องเพิ่มที่ใครนะคะ เราจะต้องเพิ่มที่สมาชิกตัวหน้าก็คือค่า x แกนโทคือค่า b เราทราบแล้วว่า b คือ 2 ดังนั้นตัวหนึ่งคือลบ2 อีกตัวหนึ่งนำไปบวก 2 ค่ะ ทำให้ทราบแล้วว่าจุดปลายแกนโทก็คือลบ2 2 กับใครคะ กับ 2 2 นั่นเอง แกน a ค่ะ เราทราบว่า a ยาว 4 แสดงว่า ขอโทษค่ะ เราทราบว่า a ยาว 4 แสดงว่าแกน a ค่ะ ยาวทั้งหมด 8 เพราะไปข้างละ 4 ในขณะที่ค่า b คือ 2 แกนโทเราก็จะทราบแล้วว่าไปข้างละ 2 ก็คือ 4 นั่นเอง ลองพอตกราฟเองนะคะว่าพอตได้ไหมนะคะ อันนี้ลองลงจุดเองค่ะ คุณครูไม่วาดให้ดูนะคะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ ให้เราหาสมการที่สอดคล้องกับกราฟที่กำหนด ข้อนี้เป็นกราฟอะไรคะ กราฟวงรีแน่นอนค่ะ ด้านบนเรามีอะไรบ้าง เรามี x ลบ h ใช่ไหมคะ ทั้งหมดกำลังสองกับ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองค่ะ แต่ถามว่า a จะอยู่ที่ใคร ข้อนี้เขารีตามแกนอะไรคะ รีตามแกน y แสดงว่าค่ามากจะต้องอยู่ที่ y นั่นหมายความว่าล่าง y ค่ะ ก็จะเป็น a กำลังสอง และล่าง x ก็คืออะไรคะ ก็คือ b กำลังสอง จากโจทย์ค่ะ ถามว่าเราทราบยังคะว่า hk เท่าไหร่ hk คือจุดศูนย์กลางตรงนี้ค่ะ จุดศูนย์กลางอยู่ที่พิกัดเท่าไหร่ ลบ3 ลบ2 ใช่ไหมคะ เราก็ได้แล้วเนอะว่า h คือลบ3 k คือลบ2 ในขณะที่ a คือเท่าไหร่ รีตามแกน y เราก็ดูสิคะ เขาขึ้นไปกี่หน่วย ลงกี่หน่วย เขาขึ้น 4 ลง 4 แสดงว่า a คือ 4 ในขณะที่ b ค่ะ ซ้าย 2 ขวา 2 ใช่ไหมคะ ไปข้างละ 2 b คือ 2 ค่ะ เราก็แทนค่าเลยค่ะ แทนค่าอะไรเอ่ย เราทราบ hk แล้วใช่ไหมคะ คุณครูไฮไลท์ให้นะ เราทราบ hk ดังนั้นแทนค่าในสีชมพูค่ะ เราทราบ a ดังนั้นแทนค่าในสีเขียวค่ะ เราทราบ b ค่ะ แทนค่าในสีฟ้าค่ะ ก็จะได้กลายเป็นเท่าไหร่คะ ถ้า h คือลบ3แสดงว่าเกิดจาก x บวก 3 ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วนด้วย b กำลัง2สีฟ้าก็คือเท่าไหร่ b คือ 2 ยกกำลัง2คือ 4 ค่ะ บวกด้วย y ลบ k นะคะ ก็คือ y บวก 2 ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วนด้วย a กำลัง2 a คือ 4 ยกกำลัง2เท่ากับ 16 ค่ะ แล้วก็สมการของเรานะคะ เป็นสมการวงรีดังนั้นจับเท่ากับ 1 ข้อนี้เสร็จสิ้นกระบวนการในการทำค่ะ แต่มาดูข้อถัดไปค่ะ ข้อที่2 ข้อนี้ถามว่าใช่วงรีไหม ไม่ใช่วงรีค่ะ แต่เป็นพาราโบลาตรงนี้นะคะ 2 จุดนี้คุณครูโบพิมพ์ผิดนะคะ หนูแก้ให้คุณครูโบด้วยนะคะ โดยแก้ยังไงดีล่ะ มาดูนะคะ เราจะไม่มี b กำลังสองหนูกากบาททิ้งเลย ส่วน a กำลังสองค่ะ เปลี่ยนเป็น c ทำไมถึงต้องเปลี่ยนเป็น c พาราโบลาเราไม่มี a เราไม่มี b แต่เรามี c เข้ามาเกี่ยวข้อง เราดูค่ะ โฟกัสอยู่ที่ไหนกับจุดยอด เขาอยู่บนแกนแนวแกนที่ทำไมคะ ขนานกับแกน x แสดงว่า c จะอยู่กับ x ค่ะ เราจะได้ว่า 4c ของเราค่ะ จะต้องอยู่กับ x แต่ไม่ใช่ x เฉยๆค่ะ ลืมไปหรือเปล่า เราจะต้องอยู่กับ x ลบ h นั่นหมายความว่าเขาเกิดจาก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 4c คูณ x ลบ h จุดยอดค่ะ จุดนี้พิกัดเท่าไหร่ พิกัด 1 2 นั่นหมายความว่า h คือ 1 k คือ 2 แล้ว c ล่ะคะ c ก็คือระยะที่จุดโฟกัสเขาอยู่ห่างจากจุดยอด c กี่หน่วยคะ 3 หน่วย แต่โฟกัสเขาไปทางไหน เขาไปทางซ้ายของจุดยอด ดังนั้นไม่ใช่ 3 ปกติค่ะ เขาคือเท่าไหร่ c คือลบ3 นำไปแทนค่าค่ะ จาก y ลบ k ค่ะ ก็จะกลายเป็น y ลบ2 ทั้งหมดกำลัง2 เท่ากับ 4c c คือเท่าไหร่ c คือลบ3 ลบ3 พอมาคูณกับ c กลายเป็นลบ12 ค่ะ แล้วก็คูณกับ x ลบ h ก็คือ x ลบ1 นั่นเอง ข้อนี้เราก็จะได้สมการพาราโบลาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวอย่างที่ 57 ค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ ให้หาส่วนประกอบต่างๆของพาราโบลาจากสมการค่ะที่โจทย์กำหนดมาให้ ดังนั้นเราทราบแล้วค่ะว่าข้อนี้แน่นอนอะไรกำลังสองคะ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 4c คูณกับ x ลบ h ค่ะ ค่า h หาจากไหน ค่า h ค่ะก็ดูว่า x เขาทำกับใคร x บวก 3 เห็นบวก 3 แสดงว่าค่า h คือลบ 3 y ค่ะ เราเห็นลบ 1 แสดงว่าค่า k คือ 1 ค่ะ และ 4c ค่ะ ดูจากตรงไหนเอ่ย 4c คือดูที่ตัวนี้ค่ะ สัมประสิทธิ์หน้า x ดังนั้น 4c มีค่าเท่ากับ 8 c เดียวเลยมีค่าเท่ากับ 2 ค่ะ ต่อไปค่ะมาพิจารณาที่จุดโฟกัสนะคะ จุดโฟกัสค่ะเราทราบแล้วค่ะว่า HK คือลบ 3 1 ดังนั้นคุณครูเขียนคอยนะคะ แต่ถามว่า c อยู่กับใคร c อยู่กับ x ใช่ไหมคะ c อยู่กับ x ค่ะ แสดงว่า c คือ 2 ค่ะ เราต้องมาใส่ที่ค่า x ค่ะนะคะ คุณครูไฮไลท์ให้ดูเลยนะ เราจะได้ว่า c ค่ะคือ 2 เราก็มาใส่กับ x ค่ะ ลบ3บวก2ได้เท่ากับลบ1ดังนั้นข้อนี้ค่ะ กลายเป็นคู่อันดับลบ1 1 จุดยอดเราทราบแล้วค่ะ HK นะคะ ก็คือลบ3กับ1แกนสมมาตรค่ะ เนื่องจากว่า c อยู่กับ x ดังนั้นแกนสมมาตรก็คือแกนที่ขนานกับแกน x แกนที่ขนานกับแกน x ชื่อว่าอะไรคะ แกน y ค่ะ y เท่ากับ k k เท่าไหร่ k เท่ากับ 1 ดังนั้นข้อนี้เราได้ว่า y เท่ากับ 1 ค่ะ c อยู่กับ x ดังนั้นไดเรกติกก็ต้องเป็น x เท่ากับ แต่เดิมค่ะเราทราบค่ะว่า x เนี่ยมันต้องเท่ากับ h ก็คือ x ต้องเท่ากับลบ3แต่จุดโฟกัสค่ะ จุดโฟกัสค่ะ เขาอยู่ห่างจากจุดยอดเป็นระยะ 2 หน่วยทางบวก ดังนั้นค่ะ เขาจะต้องไดเรกติกค่ะ เขาก็จะต้องอยู่ห่างจากจุดยอดเป็นระยะลบ2หน่วย จะได้สมการกลายเป็น x เท่ากับลบ5นะคะ และสุดท้ายค่ะ ลาตัสเรกตัมก็คือสัมประสิทธิ์ตัวนี้นะคะ ที่คุณครูวงกลมสีแดงหรือก็คือดูที่ 4c ก็คือมีค่าเท่ากับ 8 นั่นเอง ลองมาพอตจุดค่ะ จุดแรกที่เราใส่ได้เลยก็คือจุดยอด คือพิกัดลบ3 1ค่ะ คุณครูพอตว่าเป็นจุดสีแดงจุดนี้นะคะ ต่อไปค่ะ โฟกัส x กับ c ใช่ไหมคะ c อยู่ที่ x แสดงว่าอยู่ที่ขนานแกน x c คือ 2 ค่ะ แสดงว่าเขาไปทางไหน ไปทางขวา 2 หน่วยค่ะ คุณครูพอตจุดสีน้ำเงินไว้ เราได้โฟกัสแล้ว ได้โฟกัสได้จุดยอด แน่นอนค่ะ พาราโบลาเราจะต้องเป็นลักษณะของตะแคงขวา กว้างเท่าไหร่ ลาตัสยาว 8 ค่ะ แสดงว่าขึ้น 4 ลง 4 ค่ะ คุณครูพอตจุดคอยเลย ขึ้น 4 ลง 4 นะคะ และก็ลากเส้นความยาวเชื่อม ต่อไปค่ะ ก็วาดพาราโบลาผ่านจุด 3 จุดค่ะ แล้วไดเรกติกอยู่ไหน โฟกัสค่ะ อยู่ห่างจากจุดยอดเป็นระยะ 2 หน่วยทางขวา ดังนั้นไดเรกติกค่ะ ก็จะอยู่ห่างจากจุดยอดทางซ้ายกี่หน่วยเช่นเดียวกัน 2 หน่วยค่ะ ก็จะได้เส้นนี้ เส้นนี้ค่ะที่เกิดขึ้นค่ะ x เท่าไหร่คะ x เท่ากับลบ5ค่ะ เป็นยังไงคะ ตรงกับที่เราหามาด้านขวาทั้งหมดทุกจุดไหม ตรงค่ะ เห็นไหมคะว่าเราแล้วแต่นะคะว่าเราจะเลือกที่จะ หาค่านะคะ จากฝั่งขวาที่คุณครูวงกลมเอาไว้นี้ก็ได้ หรือถ้าเราถนัดวาดรูปเราวาดรูปค่ะ คำตอบที่ได้ค่ะ เราจะต้องได้เท่ากันนะคะ เพราะว่าเป็นโจทย์ข้อเดียวกัน ข้อที่2ค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูนะคะ ข้อนี้ค่ะ มันอยู่ในรูปของสมการพาราโบลาแล้วหรือยัง สมการพาราโบลาต้องคือ 4c คูณกับใครคะ คูณกับ y ลบ k ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ เราจะต้องทำการดึงตัวร่วมก่อน x บวก2ทั้งหมดกำลัง2คุณครูเขียนเหมือนเดิมค่ะ เท่ากับ 4 ดึง 4 ออกมา 4y ดึง 4 มาค่ะ แสดงว่าเราจะได้วงเล็บ 4c ค่ะ ดึง 4 ออกมาเราจะเหลือเพียงแค่ y เดียว ส่วน 8 ค่ะ ดึง 4 ออกมาเราจะเหลืออะไรคะ เหลือบวก 2 ลองรีเช็คกลับค่ะ 4 คูณ y ค่ะ กลายเป็น 4y 4 ค่ะ คูณกับบวก 2 ได้บวก 8 ดังนั้นข้อนี้ค่ะ เราได้แล้วค่ะ ว่าข้อนี้เกิด ขึ้นนะคะ สอดคล้องกับสมการ x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ 4c คูณกับ y ลบ k ดังนั้น h เท่าไหร่คะ h คือลบ2ค่ะ k คือเท่าไหร่คะ k ก็คือลบ2ค่ะ แล้ว 4c ล่ะคะ 4c ก็คือ 4 ถ้า 4c คือ 4 ดังนั้น c เดียวก็คือ 1 ค่ะ จุดโฟกัสค่ะ จุดโฟกัสนะคะ อิงจากจุดยอดก็คือลบ2ลบ2ใช่ไหมคะ h ลบ2 k ลบ2แต่ถามว่า c อยู่กับใคร c อยู่กับ y ดังนั้นเราดูค่ะ เราจะต้องเพิ่ม c ที่ y c คือ 1 แสดงว่าเราจะต้องเพิ่ม 1 เข้าไป ทำให้โฟกัสของเราค่ะ ก็คืออยู่ที่พิกัดลบ2ลบ1จุดยอดค่ะ เราทราบแล้ว hk ก็คือลบ2ลบ2 c อยู่กับใคร c อยู่กับ y ดังนั้นแกนสมมาตรค่ะ จะต้องเป็นแกนที่ขนานแกน y แกนที่ขนานแกน y ก็คือสมการ x เท่ากับ x เท่ากับใครคะ x เท่ากับ h ค่ะ ก็คือเท่ากับลบ2เมื่อ c อยู่กับ y ดังนั้น ไดเรกติกก็จะเป็นสมการ y เท่ากับ y เท่ากับเท่าไหร่ y เท่ากับ k ค่ะ ก็คือ y เท่ากับลบ2แต่ ไดเรกติกค่ะ เขาจะอยู่ห่างจากจุดยอดเท่ากับระยะโฟกัส โฟกัสคือระยะ1หน่วย ดังนั้น ไดเรกติกจะต้องใส่อะไรเข้าไป ลบ1จะได้สมการไดเรกติกก็คือ y เท่ากับลบ3ส่วนลาตัสก็คือ 4c ก็คือมีค่าเท่ากับ4ถ้าลองไม่แอบมองในกรอบที่เราทำนะคะ ลองมาวาดรูปสิคะ HK ค่ะ คือจุดศูนย์กลาง คือจุดยอดใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ คุณครูใส่จุดยอดนะคะ จุดนี้นะ สีแดง -2 -2 ต่อไปค่ะ เขาบอกว่า C อยู่ที่ไหน C อยู่กับ y ดังนั้นเขาไปตามแกน y ค่ะ C เท่ากับ 1 แสดงว่าเขาขึ้นเพียงแค่ 1 หน่วยค่ะ คุณครูใส่ตัว F ไว้นะคะ เป็นตัวสีน้ำเงินเนอะ ลาตัสเราบอกว่ายาว 4 แสดงว่าเขาจะต้องไปข้างละกี่หน่วยคะ ไปข้างละ 2 หน่วย ลากเส้นลาตัสนะคะ แล้วก็ลากพาราโบลาค่ะ ผ่านจุดสีแดงทั้ง 3 จุดค่ะ โฟกัสค่ะ ขึ้นบน 1 หน่วย แสดงว่าไดเรกติกก็ลงล่าง 1 หน่วยค่ะ โดยเส้นนี้ค่ะ ผ่าน y คือ -3 เขียนเป็นสมการได้คือ y เท่ากับ -3 เป็นยังไงคะ ตรงไหมคะ y เท่ากับ -3 ตรงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนๆก็ตามนะคะ จุดยอดเอ่ย จุดโฟกัสเอ่ย แกนสมมาตรเอ่ยนะคะ ก็จะตรงค่ะ เช่นเดียวกันเนอะ เราจะใช้วิธีการจำที่มาที่ไปนะคะ แล้วก็เขียนหาไม่ว่าจะเป็นจุดยอดจุดโฟกัส ค่าต่างๆได้เลย หรือเราจะวาดรูปค่ะ ถนัดวาดรูปวาดรูปก่อน แล้วค่อยนำมาตอบคำถามก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ยกตัวอย่างถึงเพียงแค่ข้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ